สวัสดีค่ะ วันนี้อัญญาจะทำคัสตาร์ดเค้กชิฟฟ่อนคาราเมลสูตรนึ่งแล้วอบค่ะ เด้งๆเลยค่ะ เริ่มทำกันค่ะ น้ำตาลทราย น้ำสะอาด แกว่งแกว่ง จนได้สีที่ต้องการ ยิ่งเข้มยิ่งขุ่มนะคะเติมน้ำร้อน เทใส่พิมพ์และชามค่ะ ไข่ไก่ น้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน นมจืด กลิ่นวานิลา คนให้ส่วนผสมให้เข้ากันดี เพิ่มใส่พิมพ์ค่ะ ไข่แดง น้ำตาลทราย คนให้เข้ากันไม่ต้องให้ฟูนะคะ นมจืด น้ำมันรำข้าว กลิ่นวานิลา เข้ากันดีแล้ว แป้งเค้กค่ะ ผงฟู เกลือค่ะ ร่อนค่ะ คนส่วนผสมส่วนแป้งหนืดพักไว้ค่ะ ไข่ขาว ตีไข่จนเป็นฟองหยาบหยาบ น้ำมะนาว ตาทรายค่อยๆเติมจนหมด ตีจนต้นยอดกลาง แบ่งหนึ่งส่วน ตะล่อมอย่างเบามือให้เข้ากันดี ตามด้วยที่เหลือใส่ทั้งหมดลงไปค่ะ ตะล่อมอย่างเบามือจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เทใส่พิมพ์ค่ะชอบเนื้อเค้กหนาก็ใส่เยอะๆค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้เข้ามือเล็กน้อยแบ่งแป้งเค้กใส่ในชาม คลุมด้วยฟอยล์กันน้ำหยดใส่ค่ะ นำไปนึ่งด้วยไฟกลางประมาณสามสิบนาที ส่วนนี้จะเอาเข้าเตาอบค่ะรองด้วยน้ำร้อนหนึ่งส่วนสี่ของถาดรองอบประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้าน ครบสามสิบนาที ใช้มีดแซะขอบเช็คสุกค่ะถ้าไม่มีส่วนของคัสตาร์ดเหลวๆอยู่แสดงว่าคัสตาร์ดเค้กสุกแล้วค่ะ เอาออกจากพิมพ์ตอนยังร้อนหรืออุ่นๆ ว้าวสีใสได้หน้าไม่พังสวยงามค่ะมีความเด้งด้วย ทำให้เย็นสนิทแล้วค่อยตัดนะคะ ชิ้นนี้ออกจากเตาอบ มีความเด้งเหมือนกันค่ะ และด้วยความใจร้อน อยากกินน่ะ ไม่ได้พักให้เย็นสนิทก่อนตัด ในส่วนของเนื้อเค้กจะยังมีความชื้นอยู่ค่ะ แต่โดยรวมแล้วคัสตาร์ดเค้กฟูอร่อยทั้งสองวิธีเลยค่ะเยอะใจชิมคัสตาร์ดเค้กนะคะใช่เลย อุ้ยเยอะด้วยใหญ่ด้วย ดึงดึงดึงมันดึงค่ะอุ้ยดึงดึงดึง เด้งนุ่ม บางเบาๆค่ะ ดึงเว้ย น่ากิน ซุปเปอร์ฮีโร่หัวทิมอี ไม่ฮีไม่อาไม่โอไม่อาไม่อาฮ่าฮ่าไม่หูอย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้เพื่อกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้อัญญาด้วยนะคะสำหรับวันนี้อัญญาขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย อัญญาเวอร์